เดี๋ยวพี่เปิด
ทำไร เอ้ามาอ๋อไอ้เหี้ยชื่อเหมือนคนข้างบนที่ผมยิงเลย ชื่อเดียวกันเลย
มาเดี่ยวเลยเหรอ
เออใช่เหมือนจะมาเดี่ยว เหมือนชื่อคนข้างบนที่ผมยิงเลยชื่อคนเนี้ยคุณคุณ
ไม่ใช่
เอ๊ะ ดับเบิลยู ดี ซี
พี่ไม่พี่จะพูดน่ารักกับน้องเราเออนั่นแหละดีละดีละดีละทำอย่างนั้นทำตัวน่ารักน่ารักบ้าง
พี่ชอบรีเฟกรีเฟกเลจีอ่ะ
เออลิเจเออเลจิมันชอบแบบมีช็อตอะไรให้เห็นแบบหนึ่งสามหนึ่งสี่มันชอบมีแบบ
ชอบแบบรีเฟกอ่ะมันสวนมัน
มันชอบมีช็อตอะไรให้ให้เห็นเว้ย
มันสวนอ่ะมันโดนยิงก่อนแล้วมันสวนแบบโดนสวนยิงก่อนครึ่งหลอดแล้วสวนแตกไอ้เหี้ยมันโคตร
วันนั้นมันก็เก็บสาม บี อาร์ วันนั้นมันก็เก็บสามไอ้นั่นอีกโอ้มันมันมีช็อตอะไรพวกนี้เยอะ แต่ก็บอกไม่ได้หรอกว่าใครแบกใครเพราะว่าทุก ทีมก็คือทีมอ่ะ แต่ให้ผมมองอ่ะไอเลจิอะโหดไอเลจิตัวแบบตัวจัดเลยคือทีมผมก็มองว่าไอเลจิอะโหดเอาจริงอ่ะ
ใช่
บอกเลยว่าไอ้เหี้ยเหลือใครเลจิชัวร์เลย มันเอาอีกแล้ว
ของจริง
เขาไม่แปลกเท่าไหร่นี่พี่ ปีที่แล้วเขาเขาก็มานี่พี่ที่เอ่อเลเจีย
ไม่รู้เหมือน
แต่ปีแล้วยังไม่นั่นไงยังไม่
บูบีอ่ะบู
แต่
หวือ
บีอ่ะพี่
แพ้ไม่เชียร์อยู่ครับว่า
หวาเท่านี้
บูบี
ทีมโลกมากครับสวัสดีมิลาสวัสดีครับแอคชั่นจะลงทุนรออะไรอ่ะนั่นแหละนี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากรับเพื่อนพวกแม่งเลย ได้ยินสกิลเพย์ตอนวัดกับเบียร์โคตรผมมารออะไรที่หนึ่งรอบนี้ได้ตัวมาอะไรไม่ครับ ตาไปก่อนนะคือผมมันไม่ค่อยได้ได้ดูไงคือในมุมมองคนดูอ่ะอาจจะอาจจะเห็นกว้างกว่าผมไงแต่ให้ในมุมมองที่ผมเล่นน่ะผมเป็นใจเฮียเลจีอ่ะชอบมี shortcut นั่นแหละในมุมมองคนเล่นนะแต่มุมมองคนดูอีกเรื่องหนึ่ง
คือคิวฟีดอ่ะ
มุมมองคนดูเห็นกว้างไงแต่มุมมองผมผมก็เห็นแค่มันแหละเห็นแค่มันมันขึ้น feed แม่งอ่ะขึ้น feed แค่แม่งอ่ะยูเอ็มพีมันอ่ะเออเห็นเห็นแค่นั้นแหละ
เออว่าอยู่ <laughs> จอดจอดรับ
มึงก็มาสิ
โอ้โหกูลงผิดทางด้วย
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
หมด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 
อ๋อพี่
โอ้จอดรับเลยอ่ะ
เอาเอา
หมดไป
ตีนี้
อุ้ยโอ้โห
เออ
สู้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 ไหวไหวไหว
เฮ้ยรถหลังรถหลังน้อง เขาบ้านระเบียง
โอ้กูไปเลยเฮียอยู่ทำไมล่ะนะ
ที่มา
ไปสิครับ
รถตัวเดียวอ่ะ Help help somebody help
รถสองครับ
ไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียว
โอ้
Mark the location. Watch out!
ห้องเล็ก ห้องเล็กห้องเล็ก ห้องมา
Watch out!
เฮ้ยรถคันใหม่มาเติม น้องหนึ่ง มีตัวข้างหลังเข้าสองเข้าสองเข้าสอง หมด
หลังบ้านอะ
มันมาเอาพี่ไป ไปละ
ยิงต่อได้ป่ะพี่
เดี๋ยวกูตายตัด ไปกันหมดเลยทิ้งมานี่
เอ้ยหรือบนบ้านเหรอบนบ้านหรือวะ
รีบมารีบมารีบมา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ที่ดาเซียที่รันหมดแน่เหลือตัวห้องลึกปะ
มามาเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเข้าด้วยมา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 
หมดเอ้ยหมดแล้วงั้นหมดแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มึงลงมาดูฆ่าเขาเลยเหรอที่ตรงบ้านอ่ะ เชี่ยโคตรโหดอ่ะ ลงมาฆ่าเลยเหรอ เชี่ยใจเขาได้เลยวะ
อ๋อ
เอ้า เราไม่ได้เป็นคนปิดตีดาเซียวะ
เออหนูก็ไม่รู้
เนี่ย
ไอก็ไม่รู้
ไอ้เฮียนั่นน่ะไอ้ตีละไอ้ข้างหลังอ่ะ ตะกายไม่บอกเลยไง
บนเขาถึงไหมแม่งซัดก่อนเลย
พี่แป๊บนึงนะขอรีเกมแป๊บนึง
โอเค
เฮ้ยรถสวยว่ะน้อง
อิน
ขีดการอะไรเงี้ย
อีกโซนเท่าที่ดูความโหดสู้โซนเราไม่ได้แต่การเลือกพื้นที่เล่นเขาดีน่าจะผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่ได้ดูเลยครับ ผมดูแค่โซนเราเลยเฮ้ยรถมา แกงเคล่าแกงเคล่า เฮ้ยสวยเดี๋ยว
เนาะ เป็นไง ไปปะน้อง
ไปรออะไรอ่ะ
เหมือนเดินนี้แหละ
เฮ้ยหน้าผมเฮียเอ้ยโคตรเยอะเลย
นี่ไง โอ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ยออฟ
Watch out!
มาก่อนเลยมา เฮ้ยตกรถ หิมะหิมะหิมะ กูโดนรถกูโดนรถตัวเองชน
ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ What you do What you do
เฮียกูตกมาอย่างเท่เลยตกรถตาย โอ้โห
อีกีทำไรเนี่ยฮะ ทำไรอ่ะลุงฮะฟังกล้องอีก เล่นแผนกับคุณแผนครับหนึ่งครับเล่นหนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาขึ้นดีกว่าปะขึ้นขึ้น ขึ้นกันครับเก็บของไหมพี่เบอร์สี่เก็บของก็ได้นะ โอเคไม่เก็บลุย เฮ้ยเบอร์สี่มันอยู่นี่หว่าไม่บั๊กเหรอ กิกกี้อย่าอย่ากดปุ่ม shutdown นะไอสัตว์
ไปบ้านอีกแล้ว
เปล่าเปล่าพี่ลืมเปิดลืมเปิดไมค์
อ๋อ
กิกกี้ลงมา
ที่จริงเรียก
เมื่อกี้พี่เบอร์ซีเห็นผมตก
เรียกผมว่าน้องก็ได้
ทำไมคน
รถใช่ป่ะ
นะพี่
ถึงไม่มาครับรอบนี้เออไม่ผ่านครับคัดไม่ได้ครับ
พี่ไม่ใช่ป่ะ อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
คัดไม่ผ่านจากในลีกเขาครับ ลีกเขาตึงมาก เขาคัดมาไม่ผ่านครับ
อ้าวใครเหนียวฆ่าตัวตายวะน่ะ
พวกต่างชาติไม่ชอบเล่นนานอยู่ใช่ครับ
เฮ้ย
อืมครับ
ไม่อยากได้คอนอะอยากได้แบบปืนกลอะ
สู้ที่ถึงไม่ได้หรอกโอ้ตึงไปนูซี่อ่ะจริงๆนูซี่ไม่ได้โหดหรอกมันอ่อนจริงๆอ่ะไม่ได้โหดหรอก นึกว่าน้องระเบิดติดตามโว้ยฟุกฟุกไอ้ลูกเมื่อกี้ฟุกอุ้ยมันมีคอด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย กูต่อยกูต่อย มึงมาดิมึงเหรอมึงเหรอมึงเอากูเปล่า
ลุมลุม
อืมมาดิ
ลุมกระทืบ
เฮ้ยมา
เฮ้ยแต่สองตัวสองตัว
มาดิไปเรียกมาแก๊งมึงอ่ะ
หมาหมู่หมาหมู่
อืม ไปเรียกมาแก๊งมึงอ่ะ
เรียบร้อย
อืมยังนี่ตะลันนี่
ข้างบนมียานะพี่
ไว้หน้าตอบสอบให้หน่อยนะโอเคครับ โอเคครับพี่ชายใครเป็นยาวๆต้องกัตตานี่ครับ พี่ได้เป็นอาเจครับ แข่งแล้วต่อไปวันไหนครับเออยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับ เฮ้ยข้างหน้ามีคนเกิดเฮียมาแล้วมันมาแล้วมันเอากู อ่ะสองตัว
ที่สองตัวเนาะที่ต้องมาทางนี้
ดีมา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 เถอะมากลัวหรอกแก๊งมึงอ่ะ
อ้าวพี่ยิงน้องเหรอ
ก็จริงเล่นไงไม่มีอะไรนะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อยู่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะ
โอเค
เอ๊ะ ไม่มีรถนะ
มีมีมีมอเตอร์ไซค์อยู่
มีมอไซค์มีมอไซค์
ขนกิกี่ตกเต็มเลยเฮียเข้าจมูกเต็มเลยเฮ้ย คันจมูกเลยเนี่ย นี่ของจริงแฟนตัวนี้ต้องแบบนี้ ไปเอารถเราดีกว่า รถเราอยู่ไหน โอ้ความความ ใครมีน้ำมันปะ
ซื้อดิ
ผมเติมปะ เอฟ ซี คำน้องมากครับอ๋อเพื่อนแน็กโอเคใช่ใช่แปลว่าจำได้แล้วจำได้แผนที่ด่านรอบ final รอบนี้คิดว่าคิดว่าแผนที่ด่านรอบซุปเปอร์ อะดีกว่าด่านไม่รู้เลยครับ ก็น่าจะดีกว่าแหละมั้งคือผมไม่ซีเรียสนะเล่นดีเกลเยอะ แต่ซีเรียสตรงที่ว่าไม่จะดักกูหรือเปล่าเนี่ยปัญหาเลย กำลังจะได้เห็นรถแข่งไหมโอ้ย เฮ้ยมีคนไอ้เหี้ยกูขับเลยมา
เฮ้ยมี รอยเหี้ยอะไรโห
เดี๋ยวข้างนอกตัวหนึ่งอ่ะพี่นุระวัง
รู้ละ เฮ้ยมันเน็ต เฮ้ยเน็ตอะไรวะ เฮ้ยเน็ตมา
เนเนเนพี่เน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 
อีกลูกหนึ่ง ของกลาง
โอ้โห
นี่เนี่ยกี่ลูกไอ้เหี้ย ข้างนอกนอกยังอ่ะ
รอก่อนรอก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ฝั่งไม่ฝั่งมี
โอ้กระสุนหมด
โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เหี้ยค้างเข้ามาเจอตัวนี้
โอ้คิดว่าอยู่ข้างนอกกูจะออกไปลักไก่ซะหน่อย
เออ
ว่าจะลักไก่ซะหน่อยมันอยู่ข้างนอก
ไอตัวนี้น่ะยืนอย่างติ่ มอะตัวเนี้ย
พี่เองพี่เองพี่เอง
ว่าไงครับ
พี่โลแกนเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
ใช่ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่ง ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ฮะ
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง
อ๋อ
โกโก้ ถ้าสุดนะครับเอ่อสิบสิบสาม Pro Max ครับ ปีหน้ายังเป็นระดับเดิมครับไม่รู้เลยครับรอดูการเปลี่ยนแปลงครับหลายๆอย่าง รอดูการเปลี่ยนแปลงครับ Hello I'm from Vietnam Hello คือต้องแบ่งเข้าที่
Watch out!
แล้วกูติดหัวใครอะเนี่ย
มันยิงสายล่าง
นอกแล้วนอกแล้ว อ๋อไปสองตัว ไม่เอาแบบนี้อ๋อโอ้โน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 เสร็จเสร็จเสร็จเอ้ยเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาเล่นเล่นเล่น แมวเหมือนโลแกนนะแมวนะ
แถวหลังไอ้ดรอปแถวหลังไอ้ดรอป
ยังตามสองตัว
ใช่ได้
ตกใจหมดเลย
ตรงนี้หนึ่ง
ตกใจหมดเลย ว้าว
ไอ้เฮียนอนยิงอักด้วยดิอักด้วยดิ
คมไป
มาแล้วมาแล้วพี่
สองตัว
เซฟได้บอ เออมึงก็ไม่ช้าเนาะเออกูก็อยู่กับมึงอย่างนี้แหละเออ ดี
เดี๋ยวตีกันเข้าเรา
เฮ้ยหน้าผมมีคน
สวยพี่สวยสวยสวย
ทำไรอ่ะ ไปก่อนแล้ว อยู่ก็อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วมึง รอตบก่อนตัวนี้ หลังยิงโอ้โนโนโน
หลัง
โอ้ย
พี่ หลังต้นไม้หนึ่ง
แต่ก่อน
ไม่ถึง
ข้างหน้าข้างหน้าเลย ข้างหน้าอีอีตัวยังไม่ปั๊มยาเลยพี่
ใครโดดวะ ไม่รู้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างล่างจั่วกูก็ยอม
อ๋อ
ถามจริงพวกมึงไม่เข้าวงกันหรอ
ลงมาละ ขวาตัว
อ่าฮะ อ่าฮะ <laughs>
หมดไป
เนี่ยเนี่ยเขาฟังเสียงตำรวจอยู่เนี่ยพี่
นั่นไง
อยู่ไกลเกิน
หมดกูล่วง
อะไร
เฮ้ยเอาคิววับอ่ะ เอาวาร์ปอะไรอ่ะเฮ้ย เน็ตกูเหรอก็ความฝันด้วยแหละ